รอยยิ้มที่แสดงให้เห็นถึงความสุขของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่นิยมมาถ่ายรูปกับนกพิราบบริเวณลานน้ำพุข้างประตูวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วซึ่งถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ของเมืองหลวงที่สวยงามและสามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำจากความนิยมของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเยือนแต่เมื่อโอกาสทำเงินมีมากก็มีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าชาวไทยที่มาในคราบมิจฉาชีพจำนวนไม่น้อยโดยเฉพาะอาหารนกมีราคาต้นทุนเพียงไม่กี่สิบบาทแต่นำมาแบ่งใส่ถุงแล้วขายให้ชาวต่างชาติในราคาที่คนไทยบางคนถึงกับตกใจ
ทีมข่าวทุกข์ชาวบ้าน TNN24 ลงพื้นที่ลานน้ำพุตรงข้ามกรมศิลปากรบริเวณสนามหลวงนะคะที่แห่งนี้ค่ะคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินิยมมาที่นี่แล้วก็ซื้ออาหารนกมาให้อาหารนกกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะแต่ก็เจอปัญหาค่ะหลังจากทีมข่าวของเราได้รับเรื่องร้องเรียนนะคะว่ามีพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอาหารนกในลักษณะเช่นนี้ขายอาหารนกให้แก่ชาวต่างชาติในราคาที่แพงเกินจริงถ้าขายให้กับคนไทย3ถุงนี้ราคา20 บาทนะคะแต่ถ้าขายที่แพงเกินจริง1ถุงขายให้ชาวต่างชาติ100 บาทบางรายขาย6ถุง 1,000 บาทเลยค่ะ
ทีมข่าวทุกข์ชาวบ้านสอบถามพ่อค้าแม่ค้าขายอาหารนกบางรายต่างยืนยันว่ามีแม่ค้าบางคนเท่านั้นที่แอบขายในราคาที่สูงมากทั้งที่ตัวเองขายในราคาปกติคือ3ถุง20 บาทแต่หากเป็นชาวต่างชาติก็จะขายในราคา3ถุง50 บาทจึงต้องการให้ประชาชนทั่วไปอย่าเหมารวมเนื่องจากยังมีพ่อค้าส่วนใหญ่ที่ทำมาค้าขายโดยสุจริต
ขายคนไทย3ถุง20ถ้าต่างชาติหรืออะไรนะ3ถุง50ไม่เคยขูดรีดเราก็ต่อว่าเขา แต่ว่าเขาไม่ได้เขาบอกขอโทษนะ ฉันจะขาย
ขณะที่มุมมองของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติต่างสะท้อนตรงกันว่าต้องการให้ตำรวจมีความเข้มงวดในการป้องกันและปราบปรามปัญหานี้เช่นอาจจะกำหนดราคาขายให้ตรงกันเพื่อความเสมอภาคในการตัดสินใจซื้อ
ผมในฐานะของมัคคุเทศก์นะครับก็ ไม่สนับสนุนให้นักท่องเที่ยวหรือว่าชาวต่างชาติ ให้อาหารนกอย่างนี้อยู่แล้วเพราะว่าปกติแล้วนกก็คือสัตว์ที่อยู่ตามธรรมชาติคือเหมือนเราก็ฝึกนิสัย คนขายก็หลอกนักท่องเที่ยวนะให้ซื้ออาหารมาให้นก
I don't like it. I don't agree. I think the place would be a lot prettier without all the birds. So no, I wouldn't buy it, so I wouldn't feed the birds.
ในความคิดแบบว่ามันแบบไม่เท่าเทียมกันในเมื่อเขาก็เป็นชาวต่างชาติก็ มันถ้าเกิดเขารู้เขาคงแบบ เสียความรู้สึก ก็ให้เขาแบบมาสอบถามในราคาที่แน่นอนว่าคนไทยขายยังไงแล้วคนต่างชาติขายยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่จริงมันก็ควรแบบในราคาเดียวกันเพราะว่าเขาก็มาเป็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยเราก็คนไทยเราก็มาเที่ยวเหมือนกัน
แม้บางคนจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กที่สามารถยินยอมกันได้ แต่ในทางกลับกัน หากปล่อยให้พ่อค้าแม่ค้าฉวยโอกาสแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ก็จะกลายเป็นปัญหาใหญ่ที่กระทบต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทย โดยยากที่จะแก้ไขได้ ขณะที่ชาวต่างชาติจำนวนไม่น้อย อาจจะตัดสินและมองนิสัยคนไทยในเชิงลบ และยากที่จะเรียกความเชื่อมั่นของเขากลับคืนมาได้เช่นกัน ปิยะสุวรรณเรืองถ่ายภาพ เรวดีแซ่ตัน ทีมข่าวทุกข์ชาวบ้าน รายงาน
หลาก